จริงๆผมก็เคารพหลวงพ่อนะ
อืม
<laughs> เคารพอยู่แล้วหลวงพ่อรู้ผมอยู่แล้วละ
อืม
นะครับ ก็เลยขออนุญาตเรียนถามนะครับว่า เดิม ผมก็ภาวนาแบบจารีตที่เราเห็นและเป็นอยู่นะครับเช่นนั่งสมาธิ
อืม
ซึ่งเอาเข้าจริงเนี่ยมันก็ไม่ไหวนะครับมันก็ทรมานเนาะ
<laughs>
ภาวนาพุทโธเดินจงกรมเข้าวัดทำบุญสร้างวัดทำพระที่ผ่านมาได้ทำแต่ว่าที่ทำมาผมก็ไม่เห็นหนทางที่จะได้มรรคผลได้เลยก็รู้สึกว่ามันกันดารนะครับ
อืม
จนกระทั่งได้มาเจอพระอาจารย์ผู้สอนผมมา ท่านก็บรรลุอรหัตผลมีญาณอย่างรู้กว้างไกลรวดเร็วรู้เวลาจิตมีฤทธิ์มากด้วย
อืม
ซึ่งก็ผมก็ได้ ทดสอบด้วยประสบการณ์ตนเองนะครับและปฏิบัติตามทำให้ผมมีประสบการณ์จนทุกวันนี้
อืม
จนกระทั่งสามารถเข้าใจสิ่งที่หลวงพ่อโพธิ์ศรีได้พูดได้สอนพาทำ
อืม
และเพราะประสบการณ์นั้นทำให้ผมและภรรยาตัดสินใจทิ้งหน้าที่การงานในราชการ ทิ้งอนาคตทิ้งโอกาสในชีวิตทิ้งรายได้จำนวนมาก ทิ้งความปรารถนาหรือความสุขในชีวิตแบบคนทั่วๆไปที่เขาแสวงหาเขามีกัน ทิ้งภูมิลำเนาทิ้งความรักความผูกพันความทะเยอทะยานสังคมประเพณีวัฒนธรรม พิธีกรรมความเชื่อความงมงายทั้งปวง จนมาเจอวัดร่มโพธิธรรมและหลวงพ่อ ซึ่งผมได้เคยดูซีรีส์พระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลก
อืม
ตอนที่พระพุทธเจ้ากลับมาหาพระอาจารย์อัญญาโกณฑัญญะแล้วบอกกับอาจารย์ว่า หนทางแห่งการไถ่บาปนั้นง่ายมาก มันอยู่ในชีวิตของเรา คำถามมีอยู่ว่า พระอาจารย์ ผู้สอนผมมาเมื่อเร็วๆนี้คำสอนท่านทำให้รบกวนจิตใจผมแล้วก็ทำให้คับข้องใจว่าการบำเพ็ญภาวนานั้นจำเป็นไหมที่เราต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง หรือปฏิเสธสิ่งที่ผมมีปฏิเสธสิ่งที่ผมเป็น แล้วนำพาชีวิตของเราเข้าสู่แดนอัตคัดขัดสนลำบากกายใจ
ไม่จำเป็น
กลายเป็นคนสิ้นไร้ยากจน หากเช่นนั้น ผมและภรรยาจะสร้างบุญทานเพื่อประกันชีวิตในปัจจุบันและอนาคตชาติหน้าเพื่ออะไร
อืม
เพราะเรารู้อยู่ว่าชีวิตที่ตั้งและดำเนินนั้นต้องกินต้องใช้
อืม
อย่างน้อยก็ปัจจัยสี่และปัจจัยทั้งหลาย
อืม
ยังเป็นสิ่งที่ต่อบุญทานเจือจางสงเคราะห์สัตว์โลกตามกำลังแต่มีทำได้ของเราด้วยหลวงพ่อคิดเห็นเช่นไรครับ
ทิ้งตัวทิ้งไม่ใช่ทิ้งอะไร
ครับ เข้าใจครับ
มันเป็นอย่างนี้ลูก เราต้องอยู่เมื่อเราต้องอุปโลกการเป็นอยู่ชีวิตอยู่ก็ต้องไปด้วยกันครับ
ครับ
ไม่ใช่ทิ้งอะไรไม่ใช่สละอะไรสละตัวสละ ถ้าสละตัวสละเนี่ยมันจะไม่ขัดแย้งทั้งโลกและทั้งธรรมทั้งการใช้ชีวิตทั้งกรรมทั้งวิบากทั้งหน้าที่มันจะไม่มีตัวขัดแย้ง แต่ถ้ามันเป็นสละอะไรมันจะเกิดการขัดแย้งกับสิ่งที่ถูกสละทันที เพราะนั้นมันจะลำบากขึ้นจะข้อขัดแย้งขึ้น
ครับถ้างั้นผมขออนุญาตถามข้อถัดไปนะครับ หากกระบวนการนี้หมายถึงการทิ้งผมขออนุญาตเล่าไปเลยนะครับสิ่งที่จำเป็นนั้นทำให้ผมตระหนักว่าการได้มรรคผลนิพพานต้องแลกมาด้วยการสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างขัดสนทุกปัจจัยในการให้ชีวิตตั้งและดำเนินอยู่ได้โดยปกติสุขและเป็นเรื่องที่ยากเย็นแสนเข็ญ ไม่เห็นหนทางความเป็นไปได้เพื่อความหลุดพ้นซึ่งเอาเข้าจริงนะครับให้ผมไปเรียนปริญญาโทปริญญาเอกที่ว่ายากก็ยังเห็นหนทางความสำเร็จอยู่ ก็ถ้ามรรคผลมันเป็นเหมือนพระอาจารย์ที่สอนผมมาผมก็สู้อยู่สบายสุขสนานแบบโลกไปเป็นชาติชาติไปไม่ดีกว่าเหรอหลวงพ่อคิดเห็นเช่นไรครับ
จริงๆมันไม่ใช่อย่างที่พวกเราคิดกัน
อืมครับ
มรรคจริงไม่มีมรรคไงเพราะทุกคนมันเริ่มต้นด้วยตัณหา จะเอาจะมีจะเป็น ไม่ว่าทางโลกหรือทางธรรม พอไม่เอาทางโลกก็จะเอาทางธรรม อย่างเงี้ยมันตัณหาตัวเดียวเปลี่ยนที่เอามันก็ลำบาก ก่อนจะเริ่มมันไม่มีตัวเริ่ม แต่เราเห็นว่าไอ้ตัวเริ่มเนี่ยถ้าไม่ล้างตัวเริ่มเองจะเป็นกระบวนการตัณหาที่สร้าง มรรคสร้างผลในเชิงทุกกิริยามาเรื่อยแล้วก็ไปหน้าเรื่อย ซึ่งมันก็จะขัดแย้งกันไปเรื่อยๆมีทั้งทางโลกมีทั้งทางธรรมแต่จริงๆมันไม่ใช่ทั้งสองทางนั่นแหละ
อืมครับ
ไอ้คำว่ามันไม่ใช่ทั้งสองทางเนี่ยแต่ก็ท่ามกลางมันไป
อืมครับ
ทุกอย่างก็ท่ามกลางมันไป แต่นั้นมันไม่ใช่การละหรือการวางอะไร แต่มันหมายถึงการที่ถ้าวางก็วางตัววางไม่ใช่วางอะไรถ้าละก็ละตัวละไม่ใช่ละอะไร
ครับ ก็คำเทศหลวงพ่อเช้านี้ผมก็เข้าใจ นะครับชัดเจนครับ
ตามนั้นเพราะที่ผ่านมามันแค่เราไปแบ่งไปแยกมันนิดเดียวนั่นเองตัวแบ่งแยกมันสร้างปัญหา
อืมครับ
ระหว่างมีกับไม่มีระหว่างหลุดกับไม่หลุดระหว่างพ้นกับไม่พ้น มันก็เลยเกิดปัญหาตรงนั้นว่าเราจะยังไงต่อ
อืมใช่ครับ
จริงๆก็ทำกลางไปเหมือนเดิมหน้าที่การงานก็ทำกลางไป อย่างเงี้ยการวิบากก็ทำกลางมันไปก็ทำกลางไปแบบไม่ใช่อะไรทำกลางก็แค่นี้
นี่ครับ
ไม่เป็นไร
ถ้างั้นผมข้อต่อไปเลยนะครับ คำสอนที่บอกให้เราอยู่ว่างๆอยู่เฉยๆไม่สนใจอะไรอะไรให้มากที่สุด
อันนี้มันยังเป็นตัวเลือกอยู่ตัณหาเลือก
อย่า อืมครับอ๋อ เพราะฉะนั้นก็ข้ามไปเลยนะครับ
ข้ามไปเลย
อืมครับ
เป็นตัณหาเลือกอยู่
ครับ
อย่างเมื่อบอกเมื่อเช้าหลวงพ่อบอกให้ฟังได้ยินไหม อะไรในว่างนั่นแหละไม่ว่างในว่างแหละ
อืมครับ ใช่ครับเพราะเรามัววุ่นวายอยู่กับว่าจะต้องว่างกลายเป็นว่าไม่ว่างซะเองมันซ้อนกันเอง
ถูกแล้ว
อืมครับ
นะของจริงอ่ะมันไม่ใช่อะไรในว่างไม่ใช่อะไรในไม่ว่าง
ครับ เพราะว่าผมก็ท่านก็โทรศัพท์มาว่าเนี่ยฉันนั่งดูเธอนะเดี๋ยวเธอก็ทำนั่นทำนี่ทั้งวันแต่ผมก็ คือชีวิตมันต้อง
อย่าไปสนใจ
พามือพาตีนไปทำนะครับ นะครับ ผมยังไม่ได้กินข้าวแล้วถ้าผมไม่ลุกไปหุงข้าวไปทำผมก็จะไม่มีข้าวกินเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยรู้สึกแบบเอ๊ะจะให้ผมว่างๆแล้วปล่อยให้ชีวิตเป็นไปตามเวรกรรมแต่เอาเข้าจริง ผมก็ได้ไม่ได้มีบุญมากพอที่ใครจะมาทำอะไรให้ผมก็ต้องลงมือทำเองนั่นแหละครับทำให้ผมคับข้องใจ
จะเห็นไหมเนี่ยหลวงพ่อยังพาเขาอยู่เนาะ พาเขาพึ่งตัวเอง
นะครับ
เกิดอาการอะไรขึ้นมาในสิ่งที่พึ่งตัวเองในฐานถ้ามันยังมีรูปมีนามอยู่มีชีวิตอยู่ก็ต้องอย่าทำตัวเป็นภาระหรอกหลักสวัสดิ์ของคน
อืมครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ฝึกมาแบบนี้เหมือนกันพยายามพึ่งตัวเองให้มากที่สุด ก็งั้นผมก็ เลยนะครับก็คือว่า คือเดิมทีนะครับ
มันยังไม่ใช่อรหันต์ในนั่น
ยังใช่ไหม โอ้เขาแอบส่องมาที่หลวงพ่อด้วยนะ
โอ้ย ไอ้ยานระบบนั้นยานระบบนี้มันยังยานอยู่เข้าใจไหมยานไม่ใช่นิพพาน
อ๋อ อ๋อ
มันติดวิถียานอยู่เลย
อืมครับ ก็ ตอนเนี้ยเขาก็บอกผมว่า คือคล้ายๆกับว่าพวกผมเนี่ย บารมียังอ่อน แล้วก็ว่าทำ
อ่อนอะไรมันไม่มีอ่อนไม่มีแก่หรอกนอกจากมีตัณหา นอกจากมีความหลงก็มีอ่อนมีแก่
อืม
จริงๆมันไม่มีหรอกทั้งอ่อนทั้งแก่
อ๋อครับ ทีนี้ งั้นผมข้ามเลยเพราะว่าได้คำตอบจากหลวงพ่อแล้ว ทีนี้ พระอาจารย์ผู้สอนนะครับท่านก็บอกผมว่าหลวงพ่อโพสี เป็นผู้มีบารมีมากขั้นสุด ด้วยญาณอย่างรู้เขามาส่องดูหลวงพ่อเลย
ให้มันถักถางถูไปงั้นแหละถูได้ไถไปงั้นแหละ
ท่านก็ ครับท่านก็เตือนผมว่า ให้ผมเนี่ยระมัดระวังให้ห่างจากหลวงพ่อให้มากหากผมพลั้งเผลอพลาดประมาทหลวงพ่อไปผมต้องลงนรก จึงขอถามหลวงพ่อด้วยความเคารพด้วยเดียงสาว่าหลวงพ่ออันตรายสำหรับสรรพสัตว์ขนาดนั้นเชียวหรือ แล้วการที่ผมอยากศึกษากับหลวงพ่อผมก็จะต้องเข้าหาใกล้ชิดชนี้ผมก็อาจจะมีกิริยาไม่เหมาะสมนุ่งห่มไม่เหมาะสมเนี่ย
ก็มีเรื่องอโหสิให้แล้วไงบรรเทาทุกข์ให้
ครับ
อะไรก็อโหสิ
ครับ
ไอ้เรื่องกฎแห่งกรรมมันมีผลอยู่แล้วโดยตัวของมันเอง
ครับ
ส่วนหนึ่ง แต่อย่าวิตกซะจนกลายเป็นตก
ครับ
อย่ากังวลซะจนกลายเป็นกังวล
ครับ
ฟังในสิ่งที่ตรัสรู้
ครับ
เท่านั้นแหละสำหรับ หลวงพ่อเนี่ยนะ
ครับ
ก็จะเป็นเวรเป็นกรรมอะไร
ทีนี้ผมระลึกได้ว่าหลวงพ่อเคยเทศน์เล่าให้ฟังถึงเขตแดนพิเศษอันเป็นที่อยู่ของผู้ที่เข้าใจว่าตนบรรลุธรรมบรรลุอรหันต์
ก็คือการที่ไปแช่อยู่เฉพาะทรงอยู่เฉพาะอย่างเงี้ยไอการที่เฉพาะอยู่อะไรทุกอย่างหนึ่งมันเขตแดนพิเศษในการใช้กรรมหมด มัน
อ๋อ
ไม่คลายทิ้งคลายออก
อืม ครับ
อย่างมาจากตัวปฏิบัตินี่ก็เยอะ
อืมครับ
ทรงสภาวะก็ทรงอยู่อย่างนั้น มันก็เลยเป็นกรรมอยู่สภาวะอยู่งั้นเนี่ยนะเขาเรียกว่าจะไปอยู่ในภูมิไหนแต่มันก็เป็นเขตแดนพิเศษให้กรรมเฉพาะตัวเอง
อ๋อเพราะฉะนั้นสภาวะที่ถ้าอาจารย์ที่สั่งผมมาที่เขายังว่าง ก็ยังเป็นภาวะจิต
อันนี้มันก็ยังทรงอยู่ตอนนี้คนละสังขารไปเดี๋ยวมึงจะไปอยู่ในโพรงแบบนั้นน่ะอันนี้เป็นมาเยอะมาก
อืมครับ
หลวงพ่อไปโปรดต่างประเทศมาอย่างญี่ปุ่นก็มีเวียดนามก็มีสายเซน โพร่งแล้วโพร่งแล้วมันปิดโพร่งโพร่งแล้วมันอยู่แค่โพร่งมันก็เหลือมันเหมือนมีอะไรในโพร่งเข้าใจไหม
ครับ
คิดว่าโอเคแล้วแต่จริงยัง
มันยังมีขอบเขตอยู่ มันยังไม่ไร้ขอบเขต
มันก็ว่างเนี่ยว่างมันมีที่ไหนแล้วการที่ไปอยู่ความว่างเนี่ยมันคืออะไรมันคือไม่ว่างในบ้างมันคือมาหลอกตัวเอง อยู่แบบไม่มีอะไรไอ้อยู่แบบไม่มีอะไรมันก็มีกับมันก็มีตัวเขาอยู่แบบไม่มีอะไรนั่นแหละ
อ๋อ
มาเช้าหลวงพ่อก็ให้คำตอบไปแล้วว่าทุกอย่างมันไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี
อืมครับ อืมครับ
ไม่ใช่แค่ไม่มีอะไร ไอ้ไม่มีอะไรมันก็ยังมีอยู่ก็ยังมีตัวไม่มีอะไรนี่ไง
ใช่ ผมได้ฟังหลวงพ่อแล้วใช่จริงๆแล้ว มันมีตัวไม่มีอะไร มันหลอกเราอยู่ในนั้น
<laughs> หลอกอยู่
ครับมันซ่อนอยู่ในนั้น
ลูกก็ฟังเมื่อเช้าบ่อยๆก็แล้วกันทบทวนนะ
ครับ
เปิดทบทวนดูนะลูกนะ
ครับ ทีนี้ตอนแรกข้อแรกก็เลยมาเป็นข้อสุดท้าย ผมอยากฟังประสบการณ์หลวงพ่อครับที่หลวงพ่อได้บำเพ็ญมาจนกระทั่งหลุดพ้นว่า มันมีจุดเปลี่ยนอะไร ที่ทำให้หลวงพ่อหลุดตรงนั้นแล้วข้อผิดพลาดหรือไม่ถูกหนทางในอดีตเป็นเครื่องเรียนรู้ให้ผมหน่อยครับครับ
คือหลวงพ่อมันไม่เหมือนกับพวกเธอ
ครับ
หลวงพ่อแค่มากลั่นกรองนั่นแหละว่า
ครับ
จะกล่าวอย่างไรพูดอย่างไรให้เขาตรงหมดตรง ไม่ใช่ตรงไปนิพพาน
อืมครับ
ฟังแล้วมันจะนิพพานเลยยังไง นั่นแหละมันเป็นเรื่องของการกลั่นกรอง
อืมครับ
ของมหากรุณา ของท่านมันจะไม่เหมือนกับทั่วไปที่มุ่งเอาหลุดมุ่งเอาพ้นมุ่งเอานิพพาน ของหลวงพ่อมันไม่ใช่สิ่งนั้นนะ หลวงพ่อมาจากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาแต่นั้นในโลกนี้มันมีอะไรให้ต้องกลั่นกรอง มันมีสมุทัยแบบไหนบ้างมันจะมาตรัสรู้ช่วยเขายังไงหลุดพ้นช่วยเขายังไงนั่นคือสิ่งที่ท่านต้องกลั่นกรอง
อืมครับ
มันมีแค่นี้
อืมครับ
ดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องประสบการณ์ มันคือหน้าที่โดยตรง
เข้าใจ อืมครับ
การจะตรัสรู้ช่วยสังสารวัฏมันก็ต้อง รู้ว่ามันจะ ตัดช่วยเขาอย่างไร การใช้สื่อการใช้ภาษาการใช้บัญญัติแบบไหน
อืมครับ
ไม่ใช่ตามๆกันมา
ก็สิ่งที่ถ้าหลวงพ่อพูดนี่ก็ คือภาษาคอมพิวเตอร์ก็คือพยายามให้เราแฮกออกจากระบบสังสารวัฏ อืมครับ
ท่ามกลางสังสวัฏแบบนอกเหนือสังสวัฏ
อืมครับ
ตามข้อนี้เอาไว้
อืมครับ
แต่ก็ยังไปด้วยกันกับสังสวัฏ
กลมกลืนเป็นธรรมชาติ
ไม่งั้นมันก็ไม่ใช่การโปรด
อืมครับ
ไม่ใช่นิพพานจากสังสวัฏ
นะครับ
นิพพาน ล้างสังสวัฏมันก็ต้องไปด้วยกันกับสังสวัฏ
อย่างผมกับพระอาจารย์เก่งนี่หลวงพ่อมีคำชี้แนะว่ายังเหลืออะไร ไหมครับ หรือว่าอย่างนี้แหละ
ฟังหลวงพ่อไป
นะครับ
มันเป็นคำตอบทุกเรื่องให้อยู่แล้ว
นะครับผมก็เอาไปใช้ดำริได้ผลดี
อย่างเงี้ย ดำริได้ตลอดเลย
ครับแต่ว่า
ล้างไปใครช่วยดุดช่วยไปตรงนั้นตรงนี้อะไรไป
ดำริต้องไม่ใช่บริกรรม
มันคือมันเป็นดำริชนิดล้างดำริไอ้คำว่าบริกรรมเนี่ยมันกรรมซ้อนกรรมมันย้ำเอาย้ำย้ำเอาย้ำ
อืมครับ
เข้าใจนะ
เข้าใจครับ
ดำริในที่นี้มันเป็นดำริที่มันสลายทิ้งตัวดำริเอง
อืมครับ
แต่มันใช้เป็นสื่อในการที่จุดประกายสังสวัสดได้ยินสักหน่อยแล้วก็มันก็ คลายทิ้งคลายกันไป
ครับ
วางตัววางกันไปไม่เอาตัวไม่เอากันไปอย่างนี้เป็นต้น มันไม่ใช่คำบริกรรม มันจะต่างกันนิดเดียวก็เหมือนอีกากาเหว่า
อืมครับ
รูปร่างก็คล้ายกันสีก็เหมือนกันแต่เสียงคนละเสียง
อืม อ๋อ อ๋อครับ
อันนี้มันเป็นแค่ดำริแห่งการตัดกันในดำริให้สังวัตได้ยิน มันไม่เหมือนคำบริกรรม คำบริกรรมก็ดำริเหมือนกันแต่มันเป็นดำริเอาดำริ ดำริย้ำดำริดำริยึดดำริอยู่
จี้อยู่งั้น
ที่อยู่อย่างนั้นแต่อันนี้มันเป็นดำริทิ้งตัวดำริดำริสลายตัวดำริ
อืมครับ อืมครับ
จะต่างกันนิดเดียวเห็นไหม
อืมเข้าใจครับ ถ้าอย่างนั้นผมก็จะได้หายคับข้องใจเพราะว่าที่ผ่านมาผมรู้สึกว่า
ไปบอกมันด้วยอย่างนั้นไม่ใช่อะไรในว่างไม่ว่างนะไม่ใช่อะไรในว่างไม่ว่างกล้าบอกไหมล่ะ
โอ้ไม่กล้าบอกเลยครับ
ไม่กล้าบอกปล่อยมันงั้นก่อน
อืมครับคือผมก็อยู่ไปเรื่อยๆอย่างนั้น คือพระอาจารย์ที่สอนผมมาคือท่านที่ให้เงินมาสร้างศาลา <laughs> กองในการที่หลวงพ่อให้มาทำเนี่ยครับ
<laughs>